อยากรู้ไหมคะว่าทำไมนักเรียนที่จบจาก Bravo Camp ถึงสามารถเทรดทำกำไรได้ทันที วันนี้เต้ยจะมาบอก ห้า เหตุผลที่ทำให้นักเรียน Bravo Camp ได้รับผลลัพธ์แบบนี้ หนึ่ง เพราะว่าเรามีคอร์สออนไลน์ที่ปูพื้นฐานตั้งแต่แรกก่อนที่จะไปแคมป์ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเรียนรู้และก็เข้าใจว่าจะต้องเข้าไปเรียนอะไรบ้างในแคมป์นี้ สอง เทคนิคที่ใช้เป็นเทคนิคเฉพาะตัวของเต้ยเองที่เต้ยนะคะ ใช้เทรดทำกำไรนะคะด้วยเทคนิคนี้มาตลอดแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ชัดเจน สาม มีทีมโค้ชคอยดูแลให้คำปรึกษาและคอย coaching ตั้งแต่เรียนออนไลน์ ดูแลทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลย ก่อนที่จะเข้าแคมป์เขาจะเช็คว่าเราเนี่ยได้รับข้อมูลที่ถูกต้องไหมก่อนไปแคมป์และหลังจากแคมป์ก็มาคอย coaching คอยดูแล เพื่อให้เราสามารถเทรดทำกำไรได้ทันทีหลังจากออกจากแคมป์ สี่ ได้เรียนรู้ mindset ที่ถูกต้องจากคนที่ประสบความสำเร็จว่ามี mindset แบบไหนทำยังไงถึงสามารถเทรดทำกำไรแบบนี้ได้ ห้า คุณจะได้เข้าร่วมโปรเจกต์สเวนที่เป็นสังคมการเทรดที่เรามาช่วยกันวิเคราะห์และก็เทรดไปด้วยกัน ทั้งเรียนรู้แล้วก็เทรดแบบนี้ไปด้วยกันตลอดทั้งปี ซึ่งโปรเจกต์ปีนี้เราจะโตร้อยเท่าไปด้วยกัน และพิเศษสุดๆสำหรับ Bravo Camp ครั้งนี้ เต้ยจะสอนเทคนิค sniper ทองคำที่สามารถทำให้เต้ยเทรดทำกำไรจากหลักหมื่นไปหลักล้านได้ภายในวันเดียว ลองคิดดูว่าถ้าผลลัพธ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณจะเป็นยังไง สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่หรือไม่ โอกาสที่จะสร้างรายได้อย่างไร้ขีดจำกัด ถ้าหากว่าคุณต้องการสิ่งนี้มาพบกันที่ Bravo Camp เราได้สร้างสภาพแวดล้อมนี้ไว้ให้คุณแล้ว ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนชีวิต พบกันที่ Bravo Camp